สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนก็รู้จักที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นตั้งแต่เกิดโควิดระบาดเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้รู้ในสื่อที่นำเสนอได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจเรื่องการดูแลตัวเองดูแลสุขภาพได้มากขึ้นค่ะ งานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ สิบเจ็ด ก็จัดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องนี้ค่ะ ด้วยแนวคิดที่ว่าสุขภาพที่ดีขึ้นจากความเข้าใจที่มากขึ้นค่ะ
การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนค่ะ ยิ่งสภาพแวดล้อมและสังคมปัจจุบันที่เชื้อโควิดแพร่ระบาด การมีความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพและเรียนรู้อยู่เป็นคือสิ่งที่จำเป็นค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท กระทรวงศึกษาธิการ สถาบันเกอเทประเทศไทย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช และองค์กรหลักร่วมกันจัดงานเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้ครั้งที่ สิบเจ็ด ในหัวข้อ สุขภาพที่ดีขึ้นจากความเข้าใจที่มากขึ้น Better Health Through Better Understanding
เราก็เรียนรู้ได้โดยผ่านหนังที่สนุกแล้วก็เข้าใจง่าย แล้วก็คนเขาตั้งใจทำมากจนได้รับรางวัลเนี่ยนะฮะมาจากหลายประเทศ ยี่สิบ ประเทศทั้งหมด สามสิบ เรื่อง ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องเชิญชวนให้เยาวชน ผู้ปกครองให้เด็กๆได้ดูได้ชม ก็จะได้เข้าใจว่าวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันสุขภาพ มันเป็นเรื่องเดียวกัน มันอยู่ใกล้ตัว สุขภาพจะดีขึ้นก็ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น เมื่อเราเข้าใจแล้ว แล้วก็เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้น นั้นนั้นเป็นหัวใจของการที่ทุกคนทุกหน่วยงานลงทุนลงแรง เพื่อมาจัดงาน Science Film Festival ของทุกๆปีค่ะ ฉายตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหนึ่งพฤศจิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามสถานที่ต่างๆของศูนย์วิทยาศาสตร์ทั่วประเทศ สามโรงเรียนหรือผู้ปกครองสามารถที่จะจองมาเป็น เป็นชุดๆได้ ก็อำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนที่สนใจสุขภาพโดยเฉพาะ
สำหรับเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ สิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนตระหนักและใส่ใจเรื่องสุขภาพกายและใจให้มากขึ้น เน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนรู้จักการดูแลสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้าง สำหรับภาพยนตร์ในปีนี้มีการนำเข้าจากนานาชาติ สามสิบ เรื่องเลยค่ะ มีหมวดหมู่เลือกรับชม ห้า หมวด ก็คือ แอนิเมชัน หรือหนังสั้น ภาพยนตร์บันเทิงศึกษาสำหรับครอบครัว ภาพยนตร์นิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อม ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ชีววิทยาและเทคโนโลยี และภาพยนตร์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ซึ่งภาพยนตร์ทั้งหมดนี้จะถ่ายทอดเรื่องราวการดูแลสุขภาพกายและใจ สามารถนำไปเป็นส่วนหนึ่งของสื่อการเรียนรู้ในสถานศึกษา ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้รับชม และเกิดการเรียนรู้เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
งานวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเทศกาลงานวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะซึ่งที่จริงวิทยาศาสตร์เนี่ยมันยิ่งเป็นเหตุผลนะเวลาเราเรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นสสสเองเนี่ยมองว่าการที่จะเอาคอนเทนต์นะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาทำให้มีความเข้าใจง่ายและเด็กๆเนี่ยก็อยู่ในวัยที่แบบเรียนรู้ได้แบบง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของเราก็คือว่าถ้าเราสามารถทำให้เกิดการจุดประกายนะคะทำให้เด็กๆเออนึกอะไรออกเป็นแบบบทเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เขาเริ่มเรียนรู้มีกระบวนการเรียนรู้ในการที่จะมาเป็นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพได้ก็ที่จริงเด็กๆเนี่ยดูแลง่ายนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็จะมีหลายๆเรื่องอาจจะมีทั้งเรื่องอาหารเนาะกิจกรรมทางกายอันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงและเกี่ยวกับเรื่องพวก อี คิว นะเป็นสุขภาพทางทางใจเนี่ย
การที่จะทำให้เด็กและเยาวชนรู้จักการเรียนรู้เป็นเรื่องง่ายนะคะ สิ่งแรกก็คือต้องช่วยทำให้เขารู้สึกสนุกไปกับกิจกรรม ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูก็สามารถสร้างขึ้นได้ง่ายๆ นอกจากภาพยนตร์จะมีเนื้อหาดูแลสุขภาพแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวด้วยค่ะ แนวทางรับชมในระบบออนไซต์ รับชมได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอาคารท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ หรือศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาในส่วนภูมิภาค สิบเจ็ด แห่งค่ะ แต่ละวันจะจัดหมวดหมู่ตามประเด็นเข้าชมได้ฟรีไม่ต้องสำรองที่นั่งนะคะ สำหรับผู้ต้องการรับชมแบบออนไลน์ ต้องสมัครเพื่อรับรหัสผ่านก่อนค่ะ ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส เซมิโคลอน สแลช สแลช เอส ดับเบิลยู เอฟ สองศูนย์สองหนึ่ง ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี สแลช ค่ะ สถานศึกษาก็จะได้รับหนังสือคู่มือจัดกิจกรรมและชุดคำถามหลังรับชมภาพยนตร์ด้วย ซึ่งท่านรับชมได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีนี้ค่ะ
ถ้าทุกอย่างลงตัวนะคะก็คือความรู้ที่ต้องการจะให้นะคะมาผสมกับสื่อในเนื้อหาที่เหมาะสมแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายค่ะความเข้าใจในสารที่ต้องการจะสื่อนะคะก็จะส่งไปถึงผู้รับสารได้อย่างสำฤทธิ์ผลค่ะเหมือนกับที่งานเทศกาลในครั้งนี้พยายามที่จะสร้างความรู้ด้านสุขภาพให้กับทุกๆผู้ชมนะคะหมดเวลาแล้วค่ะ Health Connect เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ